อ่ะพี่ชมเล่าให้ฟังหน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างน้องกี่เดือนอะไรยังไงล่ะคะ
ตอนนี้3 เดือนกว่าค่ะ3 เดือนกว่าแล้ว ก็ เริ่มแบบว่ากลับมา ทำงานได้ใช้ชีวิต ได้ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วง ประมาณถึง11สัปดาห์อะไรเงี้ยก็คือหนักหน่วงเหมือนกันก็แบบ แพ้หนักอ่ะคนเนี้ยอืมค่ะ
อาการแตกต่างจากตอนเป็นน้องแฝดยังไงบ้างไหมคะพี่ชม
คือตอนแฝดอะก็ถือว่าหนักนะแต่ว่าช่วงที่มันพีคๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบ มันไม่ยาวขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วชมก็เข้าใจว่าตอนพี่สายพี่พานี่คือหนักมากแล้วเพราะว่า ตัวฮอร์โมน HCG มันสูงอาการมันก็จะเยอะใช่ไหม ก็เลยคิดว่าคนนี้น่าจะชิลเพราะว่าแค่คนเดียวอะไรเงี้ยฮอร์โมนมันไม่น่า จะพุ่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าหนักมากค่ะบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยแหละแบบ ท้องผู้หญิงถ้าท้องผู้ชายมาก่อนแล้วมาท้องผู้หญิงมันก็จะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ชมว่าใดๆก็คือแก่แหละ <laughs> คือแบบว่า มันแบบมันก็หลายปีแล้ว
เดี๋ยวก็ ตอนนี้ยังมีอาการอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะก็ยัง
ยังมีอาการ
มีบ้างยังมีบ้างค่ะก็ จริงๆก็เพิ่งจะเริ่มทานได้บ้างเนี่ยไม่นานมานี้เองเลยค่ะก็ สักประมาณสัปดาห์หนึ่งที่จะทานที่เพิ่งจะกลับมาทานได้บ้างค่ะ
อาการที่หนักๆส่วนใหญ่เป็นอะไรบ้างคะพี่ชม
ก็วิงเวียน เออคล้ายๆในละครน่ะแต่ไม่มีแบบอยากกินมะม่วงอะไรเงี้ยนะไม่มีนะ <laughs> แล้ว ก็วิงเวียน นอนไม่หลับตัวร้อนอะไรเงี้ยค่ะอาเจียนแล้วก็ทานข้าวไม่ได้ อ้ายมีเด็กมาด้วยจ๊ะเอ๋
อ๋อ
<laughs> แล้วก็
คนนี้เป็นผู้หญิงอย่างที่ตั้งใจไว้เลยใช่ไหมคะพี่ชม
ตอนแรกก็กะว่าจะเงียบๆแต่ว่ามีคนปล่อยโป๊ะไปแล้วก็หาผู้หญิงค่ะค่ะ
คุยกับพี่น็อตก่อนไหมคะว่ายังไงคะคุณพ่อเฉลยมาก่อนแล้ว
ก็ เอออยากเฉลยก็เฉลย <laughs> เฉลยก็ได้แต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะก็หลายๆคนก็คาด ก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็อยากเรารอผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใบชื่อลูกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ <laughs> มีตั้งไว้บ้างไหมเอ่ย
ไม่ชื่อเลย จริงๆตั้งไว้ตั้งแต่พี่สายพี่พาเกิด เออก็คุยกันไว้ว่าถ้ามีลูกผู้หญิงก็จะให้ชื่อนี้อะไรเงี้ยเป็นไอเดียของคุณพ่อเขาค่ะ
อืม มีกี่พยางค์คะแม่ชม
ไม่บอก <laughs> แต่ว่าแบบคือเดาไม่ได้อ่ะเนี่ยจริงๆเกินคาด
อุ้ย <laughs> ค่ะ
เออ ไม่ได้เปิดไมค์
เป็นแบบ category เดียวกันกับ
เอออ๋อ category เดียวกันไหม
พี่สายกับพายุปะคะพี่ชม
ก็จะเดียวก็ได้ จะเดียวกันก็ได้
อ่าประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะจะเดียวกันก็ได้
อืมอย่าง
แต่นึกไม่ถึงหรอก
อย่างช่วงที่แพ้หนักๆพี่น็อตดูแลไงบ้างคะ
ก็ปกติอะค่ะ คือ ก็ดูแลก็ปกติคือมันแบบเวลามันแพ้หนักมันคืออะไรก็ช่วยไม่ได้อะเราก็ได้แต่บอกว่าเออ คือก็จะถามทุกวันดีขึ้นยังดีขึ้นแล้วใช่ไหมวันนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยคือเขาอยากได้ยินว่า เราดีขึ้นแล้วก็จงว่าก็มันยังไม่ดีขึ้น <laughs> คือมันทำอะไรไม่ได้จริงๆอะคือแพ้ก็คือแพ้มันได้แต่รอเวลาค่ะ อืม จ้ะ
คนนี้พี่น็อตยังเห่ออยู่ไหมคะพี่
ก็ปกตินะคะแต่คือแกไม่ค่อยแสดงออกมากอยู่แล้วอ่ะก็เป็นสไตล์แกอย่างเงี้ยค่ะตอนแฝดก็แบบนี้แหละอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอดูว่าออกมาจะ
ตอนที่พี่สายพี่พารู้ว่าจะมีน้องอะค่ะเขาตื่นเต้นหรือเขามีอาการอะไรไหมคะ
ก็จริงๆเราอะบอกเขา ตลอดอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าช่วง2ปีที่ผ่านมาคือเป็นช่วงที่ชมพยายามอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อ ก็มีเฟลไปด้วยมีที่ไม่ประสบความสำเร็จด้วยเลยก็คือบอกเขาตลอดเพราะว่า ตั้งแต่วันแรกที่เราใส่ตัวอ่อนอย่างเงี้ยเราก็จะบอกกลับมาเราก็จะบอกเขาเลยว่าวันนี้ไปรับน้องกลับมานะอะไรเงี้ยแล้วก็ แม่อุ้มไม่ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ต้องระวังอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอน้องไม่อยู่ก็ต้องไปบอกมันใหม่ <laughs> ว่าเออน้องไม่อยู่แล้วน้องกลับไปอยู่กับคุณหมอแป๊บนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่เขาก็จะรับรู้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย จนครั้งเนี้ย ก็ เขาก็แบบเหมือนแบบก็ยังถามอยู่ว่าเอ้ยเหมือนคือภาษาเด็กอะนะแต่คือความหมายก็คือว่าเอ้ยอันมันชัวร์แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออประมาณนั้น
พอชัวร์แล้วเขาตื่นเต้นยังไงไหมคะ
ก็ ชมว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดูเป็นแบบ กายภาพมันอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากอะไรเงี้ยเพราะว่า ท้องเราก็ยังไม่ได้ อะไรลักษณะเหมือน อิ่มบุฟเฟ่มากกว่าตอนเนี้ย <laughs> ก็เลย เขาก็เลยยังไม่ได้เห็นแบบ จะจะมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็บิว
พี่ชมถามได้ไหม
อะไรนะคะ
ถามได้ไหมคะว่าครั้งนี้ค่ะพยายามกี่ครั้งถึงจะสำเร็จ
2 ปีที่ผ่านมา4 ครั้งค่ะ ค่ะ
จริงๆแอบมีท้อไหมคะว่าอ่ะพอสองคนแล้วก็ได้หรืออะไรหรือว่าเราอยากจะมีลูกสาวอีกสักคนหนึ่งให้มันได้เลย
ก็มีเสียน้ำตาไปบ้างแต่ก็คิดว่าก็ จะไปต่อยังไงก็จะไปต่ออะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าเออลองให้ถึงที่สุดให้มันแบบว่า หมดข้อสงสัยอะไรเงี้ยค่ะไปทุกทำทุกอย่างอะไรเงี้ยแบบ ไปทุกศาสตร์นึกออกไหมคะวิทยาศาสตร์ แผนโบราณแผนปัจจุบัน ทำบุญ <laughs> ทำทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะทุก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 ความเชื่อก็คือคิดว่าอยากจะลองไปให้สุดอะไรเงี้ยแล้วถ้าไม่ได้ก็จะไม่เสียใจแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็ สองคนนี้เราชีวิตเราก็ถามว่ามีความสุขดีไหมก็มีความสุขดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าลองไปให้มันสุดทางดูซิอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่ชม
ค่ะ ก็จริงๆมันก็พ้นระยะ3 เดือนแล้วนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะอุ่นใจประมาณหนึ่งค่ะแต่ก็ด้วยความที่ เนาะพยายามมานานเราก็ อาจจะตรวจบ่อยนิดนึง <laughs> อยากจะหาคุณหมอบ่อยอะไรเงี้ยอยากจะทำอะไรเพื่อแบบว่า make sure อะไรเงี้ยแล้วก็ หมอก็จะเตือนว่า เรา อายุมากขึ้นแล้ว <laughs> ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าท้องตอนสายฟ้าพายุก็5 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะร่างกายมันก็แบบนะ มันก็มี condition อะไรที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
ได้คนนี้แล้วปิดจ็อบเลยไหมคะ
พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้ว เพราะว่าคิดว่า
อย่าง moment ที่แพ้ท้องหนักๆนี่พี่สาวพี่สายพี่พามีช่วยดูแลคุณแม่หรืออะไรเป็นพิเศษไหมคะที่เราแบบประทับใจอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเลย <laughs> คือลูกแบบไม่เข้าใจอะว่าแม่ไม่สบายคืออะไรนะคะแพ้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาไม่เข้าใจหรอกแต่ว่า ก็ถ้าเขาต้องการเราอะก็คือเขาก็ยังต้องการเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเด็กเด็กมันก็คือเด็กกันแหละมันไม่เข้าใจคำว่าแม่เหนื่อยแม่แบบอะไรเงี้ยไม่เข้าใจอะเออ แต่ว่าก็ อยู่ถูๆไทยๆกันไปก็พอได้
ค่ะโอเคค่ะพี่ๆคิดว่าน่าจะได้คำตอบจากแม่ชมโอเคแล้ว
ขออีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
โอเคค่ะค่ะอีกนะคะ
คำถาม
ค่ะค่ะขออีกหนึ่งคำถามจากน้องจอยค่ะ
ถามถึง เรื่องเรียนของพี่สายพี่พาค่ะที่พี่ชมบอกว่าจะให้น้อง drop เรียนออนไลน์อะไรอย่างนี้อันนี้ยังไงอะคะ
อ๋อค่ะอ๋อนี่ก็ไม่นึกเลยว่าจะเป็นประเด็นใหญ่เลยเพราะว่าแค่โทรคุยโทรศัพท์คุยกันกับผู้จัดการ <laughs> เออ ก็คือ ปีการศึกษาที่แล้วอะมันก็ค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมคะก็คือ หยุดบ้างอะไรบ้างก็เรียนแบบไม่ได้เต็มเทอมอะไรเงี้ยแล้วก็ชมเองก็คือไม่ได้ให้เขาเข้า คลาสออนไลน์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่เราเป็นแค่เตรียมอนุบาลเรายังไม่ได้ เป็นอนุบาลด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยมันยังไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นวิชาการที่เขาต้องไล่ให้ทันเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องของกิจกรรมคือเด็กวัยนี้การที่เขาไปโรงเรียนมันเป็นเรื่องของการฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่นมากกว่าอะไรเงี้ยฝึกการเข้าสังคมหรือว่าการรู้จักแบบฝึกฝนระเบียบวินัยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งชมว่า ไอ้ตรงเนี้ย สิ่งที่เราต้องการจากโรงเรียนตรงเนี้ยคือ ชมว่ามันการเรียนออนไลน์มันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เด็กมันเครียดแล้วพ่อแม่ก็เครียดอย่างเงี้ยชมก็รู้สึกว่า เออ drop ดีกว่า <laughs> แต่ว่าก็เข้าใจนะคะหลายอย่างคืออันนี้มันเป็นการตัดสินใจของบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เวลาตรงเนี้ยเราไปหากิจกรรมอย่างอื่นที่ เรา สร้างกันขึ้นมาเองในครอบครัวที่เราคิดว่าเอ้ยมันช่วยส่งเสริมพัฒนาการเขาหรือว่า อะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเทอมหน้าค่อยมาดูกันใหม่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกที
ค่ะ
หลาย
มันก็จะ
ไว้คำถามสุดท้าย
เพิ่ม
โอเค
หลายคนแบบว่าเหมือน
โอเคนะคะ
ชื่นชมว่าแบบคลิปพี่สายพี่พาค่ะช่วยฮีลใจคนในช่วงโควิดพี่ชม
ค่ะ ก็แต่ช่วงนี้ก็ต้อง ขอบอกว่าแม่ไม่ค่อยมีผลงาน <laughs> เพราะว่าแม่แบบแม่ยมไงแม่แบบ
<laughs> แม่ยม
แม่ยมมากก็เลยแบบไม่ค่อยมีผลงานออกมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็ทำอะไรของเขาแบบทุกวันนะเพียงแต่ว่า
ชอบคำนี้
เราก็ได้แต่นั่งมองอะไรเงี้ยเหมือนแบบบางทีกดถ่ายหรือว่าถ่ายแล้วแบบตัดไม่ไหวอะไรเงี้ยไม่ไหวจะตัดต่ออะไรเงี้ยแบบ มึนคือขี้เกียจอะยมช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้ <laughs> แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะ มีอะไรน่ารักน่ารักก็เดี๋ยวก็จะแชร์ไป เรื่อยๆวันนี้ดูยังยุหิวข้าว
อยู่ใช่ดูแล้วดูแล้ว
ดูแล
น่ารักมาก
น้องตัดผมหล่อมากเลย
ค่ะตัด
พี่พา
คือปกติ
ตอนแรกนึกว่าโดนเข้ามุม
<laughs> ใช่ ปกติเนี่ยเขาไม่ยอมให้คนอื่นตัดแต่ว่าพ่อเขาก็ตะล่อมไงว่า
<laughs> แต่
ตัดช่างของป๊าป๊าไหมพ่อก็จะมีช่างมาตัดผมที่บ้านอะไรเงี้ยก็เริ่มมีติดหล่อแล้วเริ่มอยากเหมือนพ่ออะไรเงี้ยอยากมีแบบไอ้อย่างเงี้ยที่มันจับแล้วมันแบบสักๆอ่ะ แบบ
เป็น undercut
พอ
ไม่เคยเจอแบตเตอเลี่ยนไงอ่ะ
<laughs>
ก็ดีเขาก็ดีใจว่าแบบเขาเหมือนเป็นหนุ่มอะไรเงี้ย